ตุ้ยกันได้โปตุ้ยบอกเลขขึ้นเนี่ย ได้เลขได้อะไร สามตัวสามตัวสามองค์สามองค์สามเลยนะ
สามองค์หญิง
สามตัวก็จะไม่ใช่คนนะสามองค์ก็จะเป็นเจ้าละสามอะไรเดียว
ทวงตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์
ทัวร์ลงตั้งแต่เช้าเลยไหม
เห็นหน้าคนตุ้ยปุ๊บสามตัวอะไร
อืม
พระอาจารย์รุ่นที่แล้วอ่ะ
อืม
รุ่นที่15ลืมคิงไปเนาะแพทย์อาสาเข้ามาครั้งแรกอ่ะ
อืม
ลืมซื้อ
ลืมซื้อออกอย่าง50ก็มาเอา50ก็มาเอา15ก็มาเอา75ก็มาเอาปีแล้วมาเกิดวันโอเค
เอากลับแล้วเหรอคะ
เอา
พรุ่งนี้มาไหมคะ อ่าค่ะ
ถ้าเขาไม่มานะเราไม่ได้กินข้าวกลางวันนะเขาไม่ทำอาหารนะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูเลข4เสร็จแล้วจะค่อยให้พักเบรกกันกาแฟนะหายใจลึกๆอมกันอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ เอาละ ใครเลข4บ้างยกมือสิ เลข4เลข4ใครเลข4บ้าง มีอยู่3 1 4 2 2 4เนี่ยเดือน4วันที่4ไหม มีนะมีอยู่2 4 6นี่ก็ใช่4โอเค1974ก็มี4 1ตัว เลข4นี่เป็นเลข อะไรนะ1 2 3กายนะ4 5 6เป็นจิต7 8 9เนี่ยเป็นวิญญาณตอนนี้4เนี่ยมันจะ ขึ้นมาเหนือร่างกายแล้วนะไม่เป็นจิต
เหนือร่างกายเป็นจิตนะ
โอเค
วิญญาณตั้งแต่อะไรนะคะ
7 8 9เป็นวิญญาณกายจิตวิญญาณนะ โอเคเลข4นี่เป็นรูปอะไรนะ
อ๋อ
อะไรสี่เหลี่ยม1
สี่เหลี่ยม
2 3 4ที่จริงเลข4นี่ต้องแผ่เมตตากันนะถ้าไม่แผ่เมตตาเรียนอะไรเนี่ยมันจะเรียนไม่รู้เรื่อง จะมึนๆตื้อๆหรือว่าอื้อๆอะไรเนี่ย
อืม
อาจารย์คะ1 ถึง 3นี่อะไรนะคะ 1 ถึง
ฮะ
3
หนึ่งสามกาย
กายไง1 2 3กาย4 5 6จิต7 8 9วิญญาณ อ่ะพนมมือหลับตาหน่อยหนึ่งนะแผ่เมตตากัน
อ๋อ
จะแผ่ยังไงเนี่ย สงบจิตสงบใจหนึ่งที1 นาทีนะแล้วก็สิ่งที่เราได้ตั้งใจเรียนมานี้นะแผ่เมตตาให้ ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรนะสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ ในบ่อน้ำก็ดี อยู่ ชายคาก็ดีอยู่กอไผ่ก็ดีนะที่เห็นก็ดี วิญญาณในที่เรา ติดตัวเรามาก็ดีครูบาอาจารย์อะไรที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าอะไรนะแล้วแต่ แผ่เมตตาขอได้มารับส่วนบุญกุศลที่เราได้นั่งเรียนเกิดสติปัญญามานี้ ขอให้เขาจงได้รับส่วนบุญกุศลที่เราได้ เรียนในครั้งนี้ด้วย โอมอีกครั้ง โอ ค่อยๆลืมตาต่อไป ทำไมเลข 4เนี่ยเวลาเราเรียนนะอะไรนะเราต้องแผ่เมตตาก่อนนะไม่ว่าจะไปไหนไปไหน ยกตัวอย่างว่าคอร์สที่เรียนเนี่ย ไปสอนหลายที่เนี่ยบางที่ก็เนี่ยจะมาเรียนอาจารย์มาไม่ได้ละน้ำท่วมละ อาจารย์มาไม่ได้ละเงินหมดกระเป๋าตังค์ละ อาจารย์อะไรนะคนนั้นเจ็บคนนั้นป่วยจะต้องโอนที่ดินต้องขายที่ดิน มีแต่ปัญหานี่แหละบางทีใครที่มีเลข 4เนี่ย <coughs> ถ้าไม่อะไรนะพอดีมาเรียนปุ๊บแล้วก็จะเกิดอาการเลยนะ <coughs> เชี่ยว เชี่ยวอะไรเป็นหวัดหรือว่าเป็นเฉียดโควิดเฉียดอะไรไปหรือว่าอะไรเนี่ยเลข 4เนี่ยเลยก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอะไรมันเหมือนกับว่า มีมารมาคอยอะไรนะ คอยอะไรเนี่ยคอยกัดไม่ใช่ คอยไม่ให้เรามา ขัดขวางเนี่ยแต่มานึกภาษาไทยไม่ออกนะขัดขวางไม่ให้เรามาอุปสรรคปัญหา บางคนอยากจะมาบางคนรอถึงได้มาปัจจุบันเนี่ยแต่มาเจอหลายที่แล้วนะที่เคยไปสอนที่ร้อยเอ็ดครั้งหนึ่งนะตอนนั้นจะไปอบรมเนี่ยรุ่นที่ 7จำได้ ก็มาเรียน พอเรียนเสร็จปุ๊บปฐมนิเทศตอนเย็นเขาก็มาลาแต่มาเลยปฐมนิเทศอาจารย์พรุ่งนี้ผมไม่ได้มาเรียนอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปงานศพเพื่อนอ้าวเป็นอะไรอ่ะพอดีอะไรนะเขาบอกว่างานที่ผมจะไปทำคืนเนี่ย เย็นเนี่ยที่เรียกตัวผมจะไปแต่ผมไม่ได้ไปนะผม มอบให้อะไรนะ มอบให้เพื่อนผมไปเขาเป็นตำรวจสายสืบไงเขาเพื่อนเขาไปปุ๊บโดนอะไรนะโดนยิงตายเขามาที่นี่ปุ๊บเขาเลยรอดชีวิตไปได้เขาเลยไม่กลับไปงานศพเพื่อนไม่ได้เขาก็เลยต้องกลับไปงานศพเพื่อนอะไรเนี่ยนี่แหละบางทีมันเป็นอะไรนะเป็นบุญหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยที่เขามาเรียนเนี่ยเรา เลยชีวิตเขารอดถ้าคืนนั้นเขาไปปุ๊บนะเอาน่าจะเขาไม่รอดละ <coughs> บางที ลาชีวิตหรือว่าเรียนอะไรเนี่ยนะบางทีถ้า ประเทศจีนเนี่ยเวลาเราจะไปบวชพระเดือน2เดือนเนี่ยก็มีอุปสรรคนะบางคนสมัคร600เนี่ยพอวันสุดท้ายเหลือจริงๆพ่อแม่มาดึงกลับบ้างสามีมาดึงกลับบ้างลูกมาดึงกลับบ้างหรือว่ามีปัญหาโน่นนี่นั่นอุปสรรคเขาก็จะมีค่าเลยนะคือว่าภาษาไทยว่า ค่าภาษาจีนว่าเซียวใจ เซียวใจเนี่ยสะเดาะเคราะห์นะพระบ้านเราเซียวใจเขาจะไม่ใช่บวชได้ฟรีอะไรฟรีแต่เขาจะมีค่าเก็บสะเดาะเคราะห์ให้เจ้ากรรมนายเวรคนละ 2,000 2,000 มันเป็นคล้ายๆว่าอะไรนะ ธรรมเนียมอ่ะนะต้องสะเดาะเคราะห์นี่พอสะเดาะเคราะห์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาเลยอุปสรรคเจ็บป่วยในคลาสเรียนใน ตอนอบรมอะไรไม่มีคือว่าเราคล้ายๆว่าสะเดาะเคราะห์ละบางทีทำไมภาษิตจีนว่าอะไรนะข้อสายเสียวใจแปลว่านะบางคนหมดเคราะห์หมดกรรม บางทีเนี่ยโดนคนหลอกบ้างโดนเฉี่ยวไปบ้างเกือบเป็นเกือบตายบ้างเนี่ยเห็นไหมเราทำไมต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์อันนี้แหละการที่มาเรียนเนี่ย ที่เสียตรงเสียตังค์เนี่ยเหมือนกันนะบางทีเนี่ยมันเหมือนกับเราไปสะเดาะเคราะห์ถ้าเราไม่มาเรียนนี่ปุ๊บนะเราอาจจะไปเรียนอย่างอื่นก็ได้แล้วก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีแล้วก็แพงกว่าอีกนี่แหละมันเป็นการปลดเคราะห์ปลดอะไรเจ้ากรรมนายเวรอะไรเหมือนกันบางทีถ้าเรียนฟรีๆอะไรเนี่ยของฟรีๆเนี่ยปุ๊บมันไม่ได้สะเดาะเคราะห์มันก็ไม่เป็น เหมือนกันการเรียนบางทีมาดูแล้วนะเราไปสังเกตหลายๆที่โรงเรียนที่เก็บแพงๆค่าเทอมค่าเรียนแพงๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆแต่มาโรงเรียนปัญญาเด่นโอ้โหนักเรียนนะอายุอนุบาลด้วยเลยนะคอร์สหนึ่งเนี่ยเป็นหลายหมื่นแต่ว่าอะไรนะนักเรียนเนี่ยต่างประเทศนานาชาติทั้งนั้นเลยคนไปฝากเรียนเยอะเลยเนี่ย ก็เหมือนกันที่จริงไอ้เลข4เนี่ยไม่ต้องกลัวนะบางทีเนี่ยมันเราไปทำอะไรเนี่ยบางทีเหมือนกับเอาไปสะเดาะเคราะห์ก็แล้วกันนะว่าไป โอเคเลข4ระยะที่1เป็นยังไงบ้างรูปสี่เหลี่ยมนะจากสามเหลี่ยมไม่มั่นคงละสี่เหลี่ยมนี่บ่งบอกถึงความมั่นคงนะสี่เหลี่ยมนะระยะที่1นี่เป็นคนขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจ เหมือนกันเลข4เนี่ยถ้าใครมีเลข4เยอะๆเนี่ยไม่ว่าเรามาเรียนรหัสชีวิตเราจะ ใส่เป้าแล้วโอ้ยมันยากน่าดูเลยเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้บางทีมันจะกลัวมาเรียนนวดก็ดีเรียนจัดกระดูกเรียนดัดกระดูกอะไรก็ดีก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า จัดคอคนหักคอคนจะหักหรือเปล่าก็ไม่กล้าบางครั้งกรณีคือว่าเลข4เนี่ยจะมีความขี้ขลาดขี้กลัว <coughs> บอกว่าไปนอนนั่นนะหลังสวนนั่นนะบ้านดินนั่นนะเฮ้ยไม่กล้าหรอกนอนคนเดียวกลัวผี นี่แหละทำไมเดี๋ยวเราจะบอกว่าเลข4เนี่ยทำไมเราต้องแผ่เมตตาให้พวกสัมภเวสีหรือว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้กัน เสร็จแล้วขี้ขลาดขี้กลัวขี้ทุกอย่างเลยกลัวหมด เป็นไหมเป็นไหม กลัวขี้ขลาดขี้กลัวขี้ที่ไม่ดีอ่ะขี้ขาดความมั่นใจ
ขี้แยขี้แย
ฮะ
ขี้แย
<coughs> โอเคต่อไปเลข4ระยะที่2เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ภาษาจีนนะเจ้าท่าสือตี้เอาจริงเอาจังทำอะไรจริงจังนะพวกนี้กัดไม่ปล่อยนะถ้าเรียนอะไรถ้าไม่อะไรเนี่ยเป็นคนที่ว่ามันทั้งซื่อทั้งตรงทั้งไม่โง่นะแต่ว่ามีความพยายามสูงความอดทนสูงจะทำอะไรต้องเอาให้จริงจังเอาแบบว่าจริงๆจังๆเอาให้ อย่างกับเรียนเนี่ยถ้าไม่ได้เนี่ยจะไม่ยอมกลับบ้านเลยจะเอาตามอาจารย์ไปจนถึงที่สุดเลยแบบว่าเอาให้ได้เลยวิชานี้มันเป็นคนที่ว่าเลข4จะมาทีแรกขาดความมั่นใจแต่ถ้าเอาอะไรเนี่ยมันกัดไม่ปล่อย เหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรกัดไม่ปล่อยเนี่ย มันจะเอาให้ได้ เป็นไม่เป็นเลข4เป็นไหม เป็นไหม เป็นนะใช่ไหมเอาจริงเอาจังเป็นคนเอาจริงจังเริ่มแล้วก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นละนะจากที่ขาดความมั่นใจเริ่มมีความมั่นใจว่าเอ๊ะเขามี2มือเขาทำได้ เขามี10นิ้วเขาทำได้แล้วก็ทำได้เขามี2ขา2ตาเขาก็เหมือนเราเราก็ต้องทำได้ใช่ไหมอาตมาเองก็มีเลข4เหมือนกันเราแอบมองดูโน่นนะ314อาตมามีเลข4เหมือนกันอาตมาเนี่ยในสายตาของหลายๆไม่ว่าตอนเป็นเด็กนักเรียนเขาก็มองอาตมาโง่อาตมาก็เลยโง่ อาตมามาบวชเขาพระอาจารย์มองอาตมาโง่อาตมาก็คิดเลยว่าโง่แล้วเลข4เนี่ยบางครั้งจะมีคิดลบเยอะเหมือนกันนะคิดว่าตัวเองมีแต่ปมด้อยปมด้อยมีปมด้อยมีอะไรเยอะมากเลยเลยคิดเป็นไงบางทีเนี่ยเลข4เนี่ยมันจะต้องไปดูหนังเรื่องกฎแรงดึงดูดนะถ้าเราคิดอะไรลบๆปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นลบแบบที่เราคิดเลย
The secret.
ฮะ
The secret.
ใช่3 3 4 7ก็ใช่นะ4มีเลข4ตัวหนึ่งเนี่ยแหละคิดลบๆอะไรลบๆตอนหลังเนี่ยแต่เป็นคนที่ ไม่ว่าจะมานะมาอยู่ตอนเป็นเณรเนี่ยสังเกตว่าเป็นคนที่เอาจริงนะบวชก็บวชจริงตอนผมว่าตอนเป็นเณรอาตมาเคร่งมากเลยนะตอนอยู่เป็นเณรตอนอยู่อายุประมาณ13ถึง28เนี่ยยังเคร่งครัดมากเลยแต่พอมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยหย่อนยานนะดูเลยไม่เคร่งไม่คัดเท่าไหร่ละมารู้จักตัวเองแล้วอ๋อมันไม่ใช่ตัวตนตัวเราเองแต่ตัวเราเองต้องเป็นอย่างนี้นะ
กัน
เลยก็เปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเลยที่จริงตัวเลขเนี่ยเปลี่ยนอาตมาเหมือนกันเปลี่ยนที่ว่าไม่รู้เปลี่ยนยังไงนะเปลี่ยนนิสัย ประมาณเดี๋ยวเราจะดูว่า303เลข4เนี่ยอาตมาประมาณ28เปลี่ยนไปคนหนึ่งเลยคนเห็นเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยคนละคนกับอาจารย์ถนอม สามเณรถนอมกับอาจารย์ถนอมคนนี้คนละคนกันหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะโอเคเลข4ระยะที่3เป็นคนที่รับผิดชอบหน้าที่การงาน เป็นคนกตัญญูด้วยใครถ้ามีลูกนะเรากลับไปคืนนี้เดี๋ยวไปดูเลย มีลูกกี่คนมีภรรยากี่คนไม่ใช่มีภรรยาคนเดียวแต่ลูกกี่คน มีลูกอะไรเนี่ยแล้วก็ยังไงมีกตัญญูไม่กตัญญูเราดูมีเลข4ไหมนะถ้ามีเลข4ปุ๊บเนี่ยแสดงว่า ไม่ต้องกลัวละแก่แล้วเขาไม่เอาทิ้งเราบ้านพักคนชราเราก็ดูแลได้เป็นคนกตัญญูแล้วก็ชอบอะไรนะรับผิดชอบอาตมาไม่รู้นะตอนนี้อาตมาก็มา อะไรนะมันดำรงตำแหน่งท่านประธานอะไรนะมูลนิธิพิทักษ์เศรษฐ์ใจก็ไม่อยากจะเป็นแต่ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้ใครจะเอาใครมาเป็นนะเพราะว่าอยู่กับอาจารย์มาตั้งแต่อายุ13เปิดมูลนิธิสร้างมูลนิธิมาตั้งแต่ตอนหลังก่อนที่อาจารย์ท่านเสียไปก็ เข้าไปเป็นกรรมการ ตอนหลังเขาก็จับมาเป็นประธานเลยก็เป็นประธานมานอนหลับมาประมาณ 40 ปี คือว่าประธานไม่ดำเนินการอะไรเลยหาสตังค์อย่างเดียวตอนหลังเนี่ยอาตมาเริ่มเอามูลนิธิมาออกงานแล้วนะออกงานเพราะว่าอาตมาต้องดูแลเด็กประมาณ กี่ชีวิตอ่ะตอนนี้อยู่50ชีวิตครูอีก7คนประมาณเหยียบ60กว่าคนและตอนนี้ที่ดอยไตแรงเนี่ยเมื่อก่อนก็เข้าไปช่วยทุกปีเลย4ปีมาหลังจากโควิดมาเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ ก็ส่วนมากนี่ถ้าอาตมาไม่เปิดคอร์สสอนเปิดอะไรเนี่ยปุ๊บอาตมาก็จะไปช่วยเด็กตามเมืองบนดอยไปสอนเป็นวิทยาทานบ้างบางทีไม่ได้สตังค์เลยสอนพวกเรานี่จะได้ตังค์นะสอนเด็กนี่ไม่ได้สตังค์แล้วก็เอาตังค์ไปให้เด็กไปแจกไปเลี้ยงไปข้าวเลย <coughs> ก็ทำมาอย่างเงี้ยประมาณ10กว่าปี เพราะว่าแต่มันก็สนุกนะคือว่าบางเลข4เนี่ยระยะที่3เนี่ยคล้ายๆว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนะชอบแบกภาระคนอื่นนะชอบหาเรื่องใส่ตัว เป็นไหมหาเรื่องใส่ตัวนี่คือว่า <coughs> บางทีมันเหมือนกับว่าเด็กๆมันก็ อะไรนะเอาฟืนใส่ไฟไม่หาฟืนใส่ฟืนใส่ต้มข้าวแต่เรายังโอ้สงสารเด็กนะมันหาฟืนไม่มีอยากจะซื้ออะไรนะ เตาแก๊สให้พอซื้อเตาแก๊สให้ปุ๊บอ้าวไม่มีแก๊สก็ไม่มีไฟต้องหาเตาแก๊สให้ แต่เด็กที่บนดอย <coughs> ไตแรงเนี่ยโรงเรียนไตแรง 300-400 คนเนี่ยช่วยหาแก๊สให้ประมาณ4ปี เพิ่งหยุดไปเนี่ยก่อนโควิดนี่ปี2018ว่า2019เนี่ย โควิดมาก็ตอนหลังตอนนี้ไม่รู้เขากินข้าวยังไงก็ไม่ทราบแต่เราต้องกลับไป ใช้อะไรนะไม้หุงต้มเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้ส่งแก๊สแล้วไม่ได้ขึ้นเขาแล้วเขาก็ลงเขาไม่ได้นะ ก็นี่แหละบางทีเนี่ยบางทีชอบรับภาระคนอื่นนะรับภาระคนอื่นคือว่าเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่แล้วอาตมานี่ตอนเด็กๆมาบวชไปปุ๊บเนี่ยอาตมาไม่มีครอบครัวนะแต่รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยเราทุกคนเนี่ยเป็นครอบครัวเราหมดเราดูแลหมดเลยพี่น้องเลยเราดูแลญาติพี่น้องเนี่ยจะดูแลหมดเลยคนอื่นเนี่ยบางครั้งยังไม่ค่อยดูแลกัน ช่างหัวมันแต่เราเนี่ยดูแลใครไม่มีเงินก็ยืมไปลงทุนนั่นอ่ะเอามาคืนให้แล้วก็เดี๋ยวไปยืมไปลงทุนให้ก็ยืมไปหมุนเวียนเป็นไปโอ้บางทีเหนื่อยเหมือนกันตอนหลังญาติญาติเนี่ยอาตมาประมาณหลังเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาเลยเริ่มปลงเริ่มปล่อยเริ่มวางอ่ะก็เริ่มตั้งตัวได้แต่มันก็ปล่อยไปละ เลข4ระยะสุดท้าย <coughs> เหมือนกันเลข4เลยระยะแรกนี่จะหาเงินนะระยะแรกนี่จะหาเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายพอระยะสุดท้ายนี่จะต้อง รับผิดชอบแล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่ organizer ดีนะจัดการวางแผนดีเป็นคนรวมคนรวมกลุ่มเหมือนกัน <coughs> เลข4เนี่ยต้องเป็น มีอะไรนะชมรมตัวเองมูลนิธิตัวเองสมาคมตัวเองหรือว่าอะไรตัวเองเนี่ยโอ้อาตมาไปไหนเนี่ยเขาอยากเนี่ยมูลนิธิตัวเองก็มีแต่บางคนเขาก็อยากจะให้เข้ามาในเป็นในนามมูลนิธิสมาคมชมรมตอนนี้อาตมามีหลายโลโก้มากนะที่จริงไม่อยากจะเอาลงมา นี่ก็เป็นอะไรนะตอนนี้เป็นศิษย์วสสก็หนึ่งอันละเป็นศิษย์อะไรเนี่ยอันเนี้ยสำนักที่มาเมื่อกี้อะไรนะแพทย์อาสาก็ไปเรียนไปเป็นรุ่นแรกที่อะไรนะ ที่ พัทยาสองปีที่แล้วว่าปีที่แล้ว <coughs> เหมือนกัน มันอะไรนะจะ ว่า รวมกลุ่มอ่ะ รู้สึกว่านั่งนี่มันพูดไม่ค่อยดีนะยืนดีกว่ายืนมันจะมองเห็นนี่ <coughs> แต่มาชอบยืนพูดมันจะขึ้นมันจะแรงหน่อยมันจะใกล้บนฟ้าหน่อย <laughs> โอเคสี่สุดท้ายเนี่ยชอบ organize ใครที่มีสี่เนี่ยทำงานเนี่ยอย่าหางานด้วยแรงหยาดเหงื่อแรงกายคือว่าทำงานด้วยการ organize ถ้าไม่งั้นเราก็จะหาเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่จริงอาตมาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหลังจากบวชเสร็จแล้วไปอยู่ไต้หวันก็มาโอ้โหสวดมนต์สวดวันค่ำมาสวดตั้งแต่เช้านะบางทีตั้งแต่8 โมงจนถึง 2-3 ทุ่มพระจีนนี่บางทีเห็นว่าหาเงินง่ายนะวันหนึ่ง 7-8 พันหมื่นแต่โอ้โหแต่ว่าเหนื่อยเหมือนกันนะบางทีสวดมนต์นี่เสียงแหบเสียงแหบ7 วัน 7 คืนเนี่ยสวด <coughs> บางทีเนี่ยเหมือนกัน ตอนที่ ไปไต้หวันใหม่ๆเนี่ยตำหนักที่เห็นแดงๆเนี่ยก็เป็นเงินส่วนมากจะได้มาจากกิจนิมนต์สวดนะก็จะได้เงินปีล้านหนึ่งเนี่ยต้องสวดมนต์เป็นครึ่งปีเลยหรือว่าอะไรเนี่ยแต่ตอนหลังมาปุ๊บเนี่ยโอ้มันไม่ใช่นะเราไม่ใช่อย่างนี้เราต้องหาเงินด้วยแบบว่าสบายๆหน่อย หลังจากมาเปิดตำหนักเปิดตำหนักเปิดอะไรเนี่ย ไปไหนเปิดคอร์สเรียนอะไรปุ๊บ <coughs> เริ่มง่ายขึ้นละนะเริ่มมีกลุ่มมีอะไรละมีชมมีมูลนิธิมีอะไรละเริ่มง่ายขึ้น โอเคเลข4ต้องทำ organize ระยะที่4เนี่ยเกี่ยวกับการจัดการ organize
เอาอาจารย์
ออกฮะ
ถ้าอย่างหนูมี246 ออแกไนสุขภาพ
ใช่ organize สุขภาพได้เลย
246เลข
เลข4แต่มันไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องฝึกฝนไง
อ่า อ๋อต้องทีม
เนี่ยอย่างของใครเนี่ยคุณนัดเห็นไหม224เนี่ยไม่ได้นะ
อ่า
นี่จะเก่งมากเลย
224
ใช่224นี่ได้
22อ๋อ22 2
ใช่314ก็ต้องมีทีมงานเป็นของตัวเองเลยเนี่ยนะโอเคต่อไปอันหนึ่งเดี๋ยว มาดู สุขภาพ <coughs> สุขภาพนี่จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเปิดคอร์สอบรมรหัสชีวิตก็ดีจัดกระดูกก็ดีนวดอะไรก็ดีเนี่ยจะมาได้อยู่กับอาจารย์ชัยยศนะพระอาจารย์ตมาประมาณปี กลับมาช่วยท่านงานท่านอีกประมาณปีคศ2002 2002ท่านจะจัดคอร์สธรรมชาติบำบัดหรือว่าดีท็อกเหมือนกับสวนน้ำฟ้าเหมือนกับหมอเขียวหรือว่าอะไรนะคุณกรอบที่เกาะสมุยเนี่ยคอร์สหนึ่ง 3-4 หมื่นอะไรเนี่ยนะ คอร์สที่แพงๆดังในที่สุดในประเทศไทยเลยนะระดับโลกคนต่างประเทศก็มานะคอร์สโอ้มากันเยอะ ก็เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ยศท่านมาจัดคอร์สเสร็จแล้วท่านก็ดึงตัวอาตมาจากออกมาจากที่วัดที่อาตมาอยู่มาช่วยงานเรื่อง นวดดัดกระดูกจากกระดูกอะไรเนี่ยแต่ก็มา ในประเทศไทยเนี่ยออกสดก็นั่นน่ะตั้งไปจัดที่โรงสถาบันโรงเรียนผู้นำของ อะไรนะของ
ดนตรีจำลอง
พลตรีจำลองใช่ที่ กาญจนบุรีแล้วก็มาเชียงใหม่ด้วยไปหลายที่พิษณุโลกด้วยท่านจัดแต่มาก็ช่วย เสร็จแล้วเนี่ยในช่วยเนี่ยจะมาประมาณปี 2002 2003 จนถึง 2009 หลายปีมากนะ แล้วก็อาตมา ตอน 2006 เนี่ยอาตมามานั่งถอดรหัสชีวิตนักเรียนที่มาเข้าคอร์สทั้งหมด 30 กว่าคน แล้วเจอเลขอะไรที่พิเศษมากนะสุขภาพเนี่ยเจอเลขนี่แหละเลข4เนี่ย19อะไรนะ8 19 1944อะไรเนี่ยนะแล้วก็246อะไรนะ224 314อะไรเลข444เสร็จแล้วอาตมาก็แปลกนะเอ๊ะทำไมพวกนี้เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรโรคอะไร
มะเร็ง
มะเร็งใช่เพราะว่าคอร์สนั้นเป็นคอร์สมะเร็งหมดคนนะมะเร็งแต่มาเจอแล้วมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับผู้ชายก็ตับปอด มะเร็งลำไส้มะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง มะเร็งสมองโอ้ยอะไรวะมันทำไมมาดูรหัสชีวิตโอ้โหตกใจหมดเลยทำไมมีเลข4เลข4เลข4มันสุดท้ายกลับไปไต้หวันตอนนั้นเรียนรหัสชีวิตยังไม่เก่ง <coughs> แต่นมาเริ่มชอบเลข4แล้วเพราะว่ามันอัศจรรย์อย่างงี้มันทำไมมองเห็นเสร็จแล้วอาตมาไปดูถามอาจารย์อาจารย์ไอ้พวกที่เลข4เลข4เนี่ยมันใช่เป็นพวกมันตระกูลมะเร็งหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ ครูว่าใช่พวกนี้มันเป็นคนที่เก็บกดอดทนสูง ความอดทนสูงอะไรก็อดทนอดทนอดทนพออดไปปุ๊บภาษาจีนมีคำหนึ่งว่าไปเดินเฉินจริงไปเดินเฉินหลิวอดทนไปอดทนไปปุ๊บมันเลยเป็นอะไรนะเนื้องอกเลยเหมือนกันผู้หญิงเรามาดูไข้ที่เป็นมะเร็งอะไรนะพวกมดลูกมะเร็งรังคงมะเร็งไข่พวกเนี้ยแต่มีปัญหากับสามี ไปสามีกับกิ๊กหรือว่าอดทนรู้อยู่ว่าสามีไปมีกิ๊กมีคนใหม่มีอะไรก็อดทนเก็บไปเก็บไปจนตัวเองมีปัญหาหรือว่า มีกุ้งมีกิ๊กหรือว่าอะไรเก็บกดเก็บความลับพวกนี้จะอดทนมาต้องระวังเนี่ยพวกเนี่ยอดไปอดมาจะระวังเป็นเนื้องงเนื้องอกอะไรเนี่ย เลข4เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไม่ได้โฟกัสไปไหนจะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเกี่ยวกับเนื้องอกเพราะว่ามันจะอยู่ภายในอวัยวะภายในนะร่างกายเพราะว่า4เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนร่างกายนะร่างกายเราเนี่ยก็ทุกส่วนเลยถ้าผู้ชายก็ระวังปอดตับต่อมลูกหมากผู้หญิงก็มดลูก พวกอะไรนะ มะเร็งเต้านมอันนี้ต้องระวัง แต่มาเคยเจอไปถอดรหัสที่อัมบวกที่เยอรมัน แต่มาเห็นแล้วเอ๊ะถอดรหัสวะแต่มาว่าต้องไอ้เนี่ยคุณเนี่ยรหัสเนี่ยต้องระวังนะมีต้องระวังมะเร็งมาเลยนะแต่พอไปดู <coughs> ดูตรงอีกจุดหนึ่ง จุดที่เนี่ยอะไรนะ
คอหอย
คอหอยเนี่ยที่หลอดตรงคอหอยถ้ามีจุดดำๆจุดดำๆที่คอหอยนี่อีกจุดหนึ่งนะ
ดูภายนอกเลยเหรอคะ
ก็ดูภายนอกเนี่ยจุดดำๆที่คอหอยไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยจุด
อ๋อ
ถ้าสูตรของเวียดนามนะมันเส้นสุดท้ายตรงคอหอยเนี่ยเส้นสุขภาพนะถ้ามีจุดดำๆเนี่ยอันนี้นี่ต้องระวังมะเร็งนะแต่เราไม่สามารถบอกว่าเป็นมะเร็งช่วงไหนนะแต่ว่าต้องให้ระวังมะเร็งวันนั้นอาตมาอยู่ที่อัมบวกมาก็ดูแล้วดูรหัสชีวิตเอ๊ะมันมีเลข4 ดูตรงนี้มีจุดอาตมาเลยทักไปเฮ้ยเนี่ยคนว่างๆนะต้องไปเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าต้องไปตรวจเช็คดูนะมดลูกเป็นไงบ้างดีไหมเขาว่าโอเคนะดีนะต้องระวังมะเร็งเลยเขาไม่เชื่ออาตมานะเสร็จแล้วพออาตมาบินกลับมาเมืองไทยปุ๊บครูต่อยไม่รู้นั่งฟังอยู่เปล่าบางทีเขาเห็นอาตมาชอบฟังออนไลน์เพราะลูกสาวก็ชอบก็เขาทักมาอาตมาก็ตกใจเลยครับอาจารย์คนที่อาจารย์ทักวันนั้นน่ะว่าเขาต้องให้ระวังมะเร็งเนี่ยตอนนี้เขาไปตรวจเจอแล้วโอ้โหเป็น10 เซนละเป็นมะเร็งตรงนี้ตรงนี้โอ้โหอาตมาตกใจเว้ยรู้งี้กูไม่พูดดีกว่าเว้ย <laughs> พูดไปปุ๊บโอ้โหเขาเครียดเลยนอนไม่หลับไปตรวจเจอจริงๆเนี่ยบางทีมันอันตรายนะเลข4เนี่ยโรคมะเร็งทั้งหลายต้องระวังตระกูลมะเร็งทั้งหลายเพราะว่าอย่าไปเก็บกดมีอะไรก็พยายามระบายออกมา อย่าไปเครียดนะเพราะว่าโรคเครียดเนี่ยเป็นโรคของต้นอะไรนะต้นของมะเร็ง เหมือนกันถ้าเราใครมีปัญหามดลูกเนี่ยไปเคลียร์ปัญหาเรื่องสามีไม่ว่าคนเก่าคนใหม่คนกิ๊กคน1 2 3เคลียร์ให้จบมีอะไรก็เอาเงินมาวางตบตีโต๊ะแบบปังปังเอาแบบปลดล็อกให้เลยอย่าไปอโหสิอโหสิบางครั้งภาษาหลวงพ่อโพธิเลยนะครับว่าอโหสิโสโสโสบางคนก็ถ้ามันมากไปกวดน้ำอะไรลงที่ดินให้อภัยเลยอย่าไปเก็บไปกดอย่าไปอาฆาตถ้าอาฆาตปุ๊บเนี่ยมันจะไม่หายบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ยไม่หายนะแต่ถ้าเราแค่อโหสิกรรมหรือว่าปลดล็อกตรงนั้นนะปุ๊บนะอโหสิเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความ คนที่เรารักเราแค้นอาฆาตเลยปุ๊บตอนนี้หลุดเลยไม่ต้องไปผ่าตรงผ่าตัดเนื้องอกออกแค่อโหสิก็จบพอดีเลย อันนี้อะไรนะถ้า <coughs> เป็นอะไรนะเป็นมะเร็งเต้านมทางขวานี่เห็นว่าเกี่ยวกับลูก เรากับลูกเนี่ยมันอะไรนะเคลียร์กันไม่ดีมีปัญหาว่าขัดค้างคาใจอะไรกันอยู่ข้างในจะเป็นข้างนี้แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายถ้าจำไม่ผิดนี่เรื่องการงานนะก็คือว่ากับหัวหน้าหรือว่าหน้าที่การงานเครียดการงานอันนี้เครียดลูกอันนี้เครียดสามีและตรงอื่นนะ
อ๋อ สาม
มดลูกเนี่ยถ้าเป็นมดลูกอะไรนี่เป็นสามีหรือว่ากิ๊กแอบซ่อนกิ๊กไว้ตรงไหนสักคนหนึ่งอันนี้ต้องระวังนะไปดูเลยถ้ามันไม่ใช่นะ มันแม่นน่าดูนะจริงๆนะคนที่มีปัญหากับสามีภรรยาถ้าผู้ชายก็ไปดูเถอะถ้ามีต่อมลูกหมากพวกนี้ก็เป็นเลข4เหมือนกันต่อมลูกหมากโตตรงนั้นพวกนี้เขาชอบมีเยอะเดียวกันมีคนนั้นคนนี้คนนี้เลี้ยงคนไว้หลายคนเก็บกดกลัวเมียไม่รู้สุดท้ายเมียรู้หมดแต่เมียไม่บอก <laughs> แต่พอมารู้ทีหลังว่าอ้าวทำไมไม่บอกอ่ะถ้างั้นฉันก็จะไม่ได้เป็นพวก